นายชายพงษ์นิยมกิจประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีได้ให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ไทยและจังหวัดจันทบุรีเจอพิษโควิด สิบเก้า ระบาดอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับซบเซาลงไปมากค่ะตัวเลขจันทบุรีถดถอย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมาตรการปิดประเทศทำให้นักธุรกิจประเทศคู่ค้าเข้ามาซื้อขายไม่ได้ประกอบกับการแพร่ระบาดของโควิดภายในถนนอัญมณีของจันทบุรีจึงต้องประกาศปิดตลาดชั่วคราวเป็นระยะระยะทำให้ตัวเลขการซื้อขายเหลือเพียงออนไลน์เล็กน้อยเท่านั้นค่ะและหลังจากที่ประเทศ มีมาตรการต่างๆมีการผ่อนคลายเกือบเข้าสู่ภาวะปกติการค้าอัญมณีที่ ถอดทองคำออกนะคะปัจจุบันเติบโตสูงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบจากปีที่แล้วราว สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐโดยเชื่อว่าปีหน้าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะและมาแตะเทียบเท่าภาวะปกตินายชัยพงศ์นะคะยังได้บอกด้วยว่าอุตสาหกรรมอัญมณีมีเครือข่ายโยงใยหลากหลายอาชีพที่ต่างหวังแสวงรายได้จากอุตสาหกรรมอัญมณีพอการค้าขายในตลาดพลอยกลับมาการเกิดการจับจ่ายใช้สอยของผู้คนจำนวนมากส่งผลให้ จี ดี พี ปีนี้จันทบุรีโตกว่า หกเปอร์เซ็นต์ และก็คาดว่าจันทบุรีน่าจะมีอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจที่โตกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเรียกว่า มีการเติบโตสูงขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ตอนนี้มูลค่าการค้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ คิดได้ว่า อีกไม่นานน่าจะเติบโตกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ ปีที่แล้วเนี่ยเรามี จี ดี พี ประมาณสัก หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านนะครับ แต่ว่าล่าสุดการอัปเดตจากที่สถานการณ์ผลไม้ดีกว่าที่คาดนะครับ ก็น่าจะโตประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งจะบอกว่าอันนี้โตกว่าระดับประเทศถึง สาม เท่านะ
ขณะที่ทางด้านโต๊ะรับซื้อพลอยคนเดินพลอยผู้ประกอบการที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมอัญมณีที่ถนนอัญมณีตลาดพลอยต่างก็บอกว่าดีใจค่ะที่ตลาดพลอยเริ่มกลับมาคึกคักเชื่อว่าอีกไม่นานสถานการณ์น่าจะดีกว่านี้แม้ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ขอให้มีการเปิดตลาดจะได้มีรายได้มาหมุนเวียนในครอบครัวค่ะ
กันมา หลังจากเงียบไป เกือบสองปี ในเมื่อมีพลอยก้อนมาเข้ามาป้อนโรงงานโรงงานก็ผลิตก็เอาออกมาขาย โอเคก็ แนวโน้มดีขึ้นนะก็มีความสุข
ก็ก็มันก็ดีกว่าเดิมที่จะต้องไปอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมแล้วก็ไม่มีเอ่อเม็ดเงินเข้ามาไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาอะไรเงี้ยเออ
ก็เลยก็ดีใจเหมือนกับว่าเราก็ยังพอละ ยังพอเลี้ยงครอบครัวอะไรได้เงี้ยพอได้อยู่ ขอให้มันได้มางี้เรื่อยๆกลับมาคงเหมือนเดิม